ชื่อเล่นชื่อแนทค่ะ มาจากอุทัยธานีค่ะ วันนี้มาตรวจหน้าอกครบ หนึ่ง เดือนค่ะ กับคุณหมอกิติศักดิ์ค่ะ ครั้งนี้ใส่ ห้าร้อยห้าสิบซีซีค่ะ Motiva ค่ะ ใหญ่ขึ้นค่ะ แล้วก็นิ่มกว่าอันเก่าค่ะ ฟื้นตัวไวค่ะ ได้สมดังใจที่ต้องการ หน้าอกเดิมก็มีปัญหาที่ขนาดเล็กค่ะ ใส่เสื้อผ้าไม่สวยค่ะ อยากให้ใส่เสื้อผ้าแล้วเต็มทุกชุดค่ะ คุณหมอสุภาพค่ะ คุยดีเรียบร้อย ก็ถ้าเกิดใครอยากทำหน้าอก อยากแก้หน้าอกนะคะ ก็แนะนำว่าให้มาทำที่เลอลักษณ์นะคะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ